สำนักงานเกษตรอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับ แปลงใหญ่ข้าวหมู่ 3 ตำบลกันทรม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เสนอ ประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นประจำปี 2565 กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 3 ตำบลกันทรม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ จัดตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2559 ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลกันทรม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนายเสริม อุปไมย เป็นประธานกลุ่ม และมีสมาชิก 201 ราย พื้นที่เข้าร่วมโครงการ 3,020 ไร่ ผลิตข้าวหอมมะลิ 105 ได้จำนวน 1,200 ตันต่อปี มีการดำเนินกิจกรรมตามระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในด้านความรู้และงบประมาณ อีกทั้งยังได้พัฒนาต่อเนื่อง โดยจดวิสาหกิจชุมชนในชื่อ ศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านโคกโพน และยื่นจดทะเบียนในนามนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด วิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมและผลิตภัณฑ์ข้าวชุมชนบ้านโคกโพน การบริหารจัดการกลุ่ม สมาชิกมีส่วนร่วมในการวางเป้าหมายในการกำหนดกฎระเบียบ และการประชุมร่วมกัน เพื่อวางแผนการผลิต สร้างความเข้มแข็งในกลุ่ม และเชื่อมโยงศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการร่วมประชุมทั้งระดับกลุ่มและระดับอำเภอ เพื่อปรึกษาหารือในการพัฒนากลุ่ม และร่วมขับเคลื่อนงานระดับอำเภอ มีการอบรมและถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิก เช่น การไถกลบตอซังข้าว การจัดงานรณรงค์ไถกลบในพื้นที่ การปลูกพืชปุ๋ยสด การใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ การใช้โดรนเพื่อการเกษตรเป็นต้น เป้าหมายและแผนการผลิตของกลุ่ม มีการทำแผนการผลิตของกลุ่ม เพื่อการบริหารจัดการด้านต่างๆในอนาคต การประสานงานและสร้างความเข้าใจกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร 1. กรมส่งเสริมการเกษตร ดำเนินการโดยสำนักงานเกษตรอำเภอขุขันธ์ ภายใต้สำนักงานเกษตรจังหวัดศรีสะเกษ โดยการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ การอบรมถ่ายทอดความรู้ให้กับกลุ่ม 2. ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษให้การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ ถ่ายทอดความรู้ การตรวจประเมินแปลงตามมาตรฐาน GAP และการผลิตพันธุ์ข้าวชุมชน การตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ 3. พัฒนาที่ดินจังหวัดศรีสะเกษให้การสนับสนุนความรู้และปัจจัยการผลิต การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมัก การปรับปรุงบำรุงดิน 4. กรมส่งเสริมสหกรณ์ให้การดูแลในการจัดทำบัญชีของกลุ่ม หน่วยงานภายนอกที่สนับสนุนกลุ่มได้แก่ 1. บริษัทคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด ประเมินและจัดทำแผนสนับสนุนรถพร้อมอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการดำเนินการของกลุ่ม 2. ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สนับสนุนปัจจัยการผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าว พันธุ์พืชผักและต้นไม้ให้กับสมาชิก 3. ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สนับสนุนปัจจัยการผลิต เมล็ดพันธุ์ข้าว พันธุ์พืชผักและต้นไม้ให้กับสมาชิก ผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย 5 ด้านของกลุ่ม 1. การลดต้นทุนการผลิต สามารถลดต้นทุนการผลิตได้จากการเตรียมดินโดยการไถกลบตอซัง การปลูกพืชปุ๋ยสด การใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าว ลดปัญหาโรคและแมลงได้ 2. การเพิ่มผลผลิต สมาชิกเรียนรู้จากการใช้กระบวนการโรงเรียนเกษตรกร โดยการใช้การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน มีการใช้ชีวภัณฑ์ ลดการใช้สารเคมีในพื้นที่ 3. การพัฒนาคุณภาพผลผลิต สมาชิกได้รับการรับรอง GAP จำนวน 30 ราย และอินทรีย์ระบบ PGS จำนวน 3 ราย มกส 9,000 จำนวน 4 ราย 4. การตลาด มีการทำข้อตกลงซื้อขายล่วงหน้ากับสหกรณ์การเกษตรปรางกู่ เพื่อจำหน่ายผลผลิตของสมาชิกในกลุ่ม กลุ่มมีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวจำหน่าย เพิ่มช่องทางการจำหน่ายที่หลากหลายขึ้น เช่น การจำหน่ายหน้าที่ทำการกลุ่มเอง ตลาดท้องถิ่น จำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ 5. การบริหารจัดการ กลุ่มมีการบริหารจัดการหาปัจจัยการผลิตให้สมาชิก มีการวางแผนการผลิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อความต้องการของสมาชิกและลูกค้า นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่นำมาใช้ ได้มีการนำอุปกรณ์และเครื่องมือทางการเกษตรที่รัฐและเอกชนสนับสนุน มาใช้ในการเตรียมดินเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยวและพัฒนาคุณภาพผลผลิต สามารถลดต้นทุนการผลิต ลดแรงงาน ระยะเวลาได้อย่างมาก สำหรับโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด กลุ่มขอสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ทางการเกษตร เช่น โดรนทางการเกษตร โดยนำมาบริการสมาชิกและบุคคลทั่วไป ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพมาก ปลอดภัยต่อเกษตรกร รวมทั้งสภาพแวดล้อม ด้านความยั่งยืน กลุ่มสามารถพึ่งตนเองได้ สามารถหาเครื่องจักรกลเพิ่ม เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกและลูกค้าได้เพิ่มขึ้น เช่น จัดซื้อรถเกี่ยวข้าวเพิ่ม มาบริการให้กับสมาชิกและบุคคลทั่วไปได้ เพิ่มมูลค่าสินค้าในการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว การให้บริการด้านเครื่องจักรกลการเกษตรกับสมาชิกและบุคคลทั่วไป ทำให้สมาชิกและกลุ่มมีรายได้ การลดต้นทุน การเพิ่มผลผลิต โดยการลดการใช้เคมี การใช้ชีวภัณฑ์แทน การไถกลบตอซัง การปลูกพืชบำรุงดิน ทำให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ผลการดำเนินงานของกลุ่ม กลุ่มสามารถเพิ่มรายได้จากการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวในชุมชน โดยกลุ่มสามารถผลิตได้ 20 ตันต่อปี ด้านการบริการเครื่องจักรกลการเกษตร ให้บริการด้านเครื่องจักรกลการเกษตรแก่สมาชิกและบุคคลทั่วไป เช่น โดรนเพื่อการเกษตร รถเกี่ยวนวดข้าว เครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว รถแทรกเตอร์ และเครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ เป็นต้น